ถึงเวลาที่มา เปิดกล่องนี้กันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่มาเปิดกล่องนี้กันแล้วนะครับ เปิดอย่างไรไม่ให้เห็นใบคอนนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ยากนะครับ ก็เลยนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้เลยนะครับ ใบคอนนี้ทำไมต้องห่วงด้วยนะครับ ไม่เข้าใจเลยนะครับ มาตรฐานชุมชนนะครับทำไมต้องห่วงใบคอนนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ก็ฉีกกันแบบนี้นะครับ ดูสิครับว่ามีอะไรมาในนี้นะครับ เห็นพร้อมกันดังนี้นะครับ ในนี้หมดแล้วนะครับ เอ๊ะอะไรเอ่ยนะครับ เพื่อนๆส่งอะไรมาขายกันนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่เห็นก่อนนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับของดีๆนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ มากันเต็มเลยนะครับ อะไรนะครับ อยากรู้นะครับ เห็นพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆมาเห็นกันพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ อะไรนะครับ อืม เอาละ อะไรอยู่ในนี้ อะไรอยู่ในนี้ อันนั้นแน่ โอ้ย เป็นไปได้ไงครับเพื่อนๆ อันนั้นแน่เป็นไปได้ไงครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอ้ย เหรียญสองบาทสีเงินพศหายากครับ สองห้าห้าศูนย์ครับ สองห้าห้าศูนย์นะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อน เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในถุงนี้ก็ร้อยเหรียญนะครับ ในถุงนี้ก็ร้อยเหรียญนะครับ สองหมื่นห้าพัน อ่าใช่ครับใช่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับเพื่อนๆ สำหรับที่เพื่อนๆสนใจนะครับ ถุงละนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถุงละนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ เฉพาะพศนี้เลยนะครับ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ อยู่ในถุงของเหรียญกระสาบนะครับ นี่ครับ เหรียญกระสาบนะครับ จำนวนนะครับ เหรียญสองบาทจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ กรมธนารักษ์นะครับ กรมธนารักษ์นะครับ เหรียญนะครับ หายากนะครับ สองบาทปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เพื่อนๆ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับ โอเคเลยครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ